รางวัลนี้ก็มาจากน้ำมือของแฟนๆล้วนๆเลยนะครับผมที่แบบว่าได้
น้ำมือ ร่วมกันโหวต
โหวตกันเข้ามาให้กับเรานะครับผมว่าจะผ่านทั้ง
ครับ
เอาไมค์ลงหน่อยนะคะ
หนังสือพิมพ์ผ่านทาง
ไม่สูงมากเลยค่ะ
มือถือหรือว่าโทรศัพท์ต่างๆเลยนะครับผมก็
ใจเย็นค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
เสียงกรี๊ดของทั้งสองคนดังสนั่นมากเลยครับ
ไม่ครับไม่นะครับไม่นะครับจริงๆก็
ไม่นะคะใช่
เท่าๆกันครับเท่าๆกันเพราะวันนี้มีหลายๆท่านได้รับรางวัลนะครับในในแต่ละสาขาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมก็ยินดีกับทุกท่านด้วยเลย
ครับ
เป็นการรับรางวัลที่ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อา
เพราะว่าเราเราจะนั่งลุ้นกันแบบจริงๆค่ะก็สนุกค่ะสนุกค่ะเป็นเป็นรางวัล
อะฮะ
อา
ที่ที่แฟนคลับทุกคนเขาตั้งใจโหวตกันจริงๆก็ขอบคุณที่
อืม
ครับ
เป็นกำลังใจ
เห็นว่าญาญ่าแบบอัป
ได้อัปเกรดรางวัล
เอ่อ
ได้การอัปเกรดรางวัล
ได้รางวัลพิเศษยังไงอัปเกรด
อัปเกรด
อัปเกรดเอ่อขวัญใจมหาชนค่ะก็
มหาชน
อ๋อ คือยังไงครับ
อา
ขอบคุณเอ่อปีปีที่ห้าใช่ค่ะที่ที่รับรางวัลนี้ก็ขอบคุณค่ะที่ที่เอ่อทุกคนยังไม่ลืมลืมหน้าค่ะ
ได้ห้าปีซ้อนไง
ก็ขอบคุณทุกคน
อืม
เมื่อกี้เห็นว่าตอนได้รางวัลมีโอบกันให้กำลังใจกันด้วย
อ๋อเดินเดินผ่านกันไม่ได้เฉยๆค่ะ มันต้องเอียง
เขาเรื่องอะไรนะ
ใช่ไหม
อะ
เออไม่ได้โอบไม่ได้โอบ
ไม่ได้โอไม่ได้โอ
เออ
เออนะ วันเกิดเนาะ
อา
อะ ถามถึงวันเกิดเลยค่ะที่ผ่านมา
อาวันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ?
ว่าแล้ว
จับมือกันจริงไหมคะใต้โต๊ะ
ก็ก็ก็จับอะครับ
เออ
<laughs> จับครับจับแต่ก็ไม่มีอะไรครับ
ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม
อืม
<chuckles>
ไม่น่าไม่น่าใช่จากเรา
อา เป็นไงบ้างคะ
ครับ
จับมือแล้วอะไรยังไงคะ?
คือยังไงครับ
ก็
มัน
อวยอวยพรอะไรกันให้เฉยๆครับผมอวยพรวันเกิดอะไรเงี้ยครับไม่มีอะไรครับผมครับ
บรรยากาศ อืมบรรยากาศมันพาไปหรือว่าไงครับณเดชน์
ญาญ่าเป็นไงครับ
ไม่ล่ะครับพี่ <laughs> ครับ
ญาญ่าเป็นไงบ้างคะ จับมือกันอะไรยังไงคะ?
ก็จริงๆจริงๆทุกปีหนูก็จะจัดแบบนี้ทุกปีอยู่แล้วค่ะ ก็จะทานข้าวกับครอบครัวค่ะ ปีนี้เอ่อผู้ใหญ่บางท่านมาไม่ได้ ก็เลยก็เลยแบบว่ามีพี่ณเดชน์แม่แก้วก็น้องน้องธีรเดชใช่
ครับ
จับมือหวานไหมคะยังไง
จริงๆมันไม่ได้ถึงกับจับแบบจับนะคะมันแค่วาง
จับแทนผู้ใหญ่ครับผม
ดูเหมือนปีนี้จะโรแมนติกกว่าทุกปีนะครับ
ก็ไม่หรอกครับจริงๆก็เหมือนเหมือนกันนะครับครับผม
ครับ
ครับพี่
มันก็เลยดูแบบอะไร ๆ ชัดเจนขึ้น
<laughs>
อะไรอย่างงี้
เออเออ
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
อืม
แต่แฟนๆก็เชียร์อยากให้เออเราแบบมีแฟนกัน
เหมือนเดิม
สักที
เปิด
เปิดตัวสักที อะไรอย่างงี้
ก็เออ
อา จริง ๆ เราเรา
แต่ แต่เหมือนการกระทำมันก็แบบ
เออ
เออ สามารถเป็นคำตอบให้ได้หรือเปล่าครับ?
มันดูเออ ว่าเราเปิดตัวแล้วหรือเปล่า อะไรอย่างงี้
ไม่หรอกครับก็อย่างที่เคยบอกไปหลายๆครั้งแล้วทุกคนก็พอจะทราบกันดีอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ต้องมาอะไรกันมากนะฮะแล้ว
อืม
อืม
ก็ไปไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับผมก็สบายใจดีครับ
ครับ เรียกว่าไม่บอกแต่ไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับ?
เออ
<chuckles>
<laughs> คิดกันเอาเองนะครับผม
เหมือนแบบเป็นคนพิเศษ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออคิดกันเอาเองครับ
มันพัฒ มันพัฒนาขึ้นไหมคะ หลายปีแล้ว
รางวัลเหรอครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่รางวัล
ฮะ
ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ความสัมพันธ์
อืม ก็จริงๆรู้จักกันมาค่อนข้างนานนะครับผมอะไรดีๆที่เรามีให้กันก็
อืม
มีให้มาตลอดนะครับผมแล้วก็ ถามว่าพัฒนาไหมก็ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมใช่
ครับ
ครับ
อืม
ของขวัญล่ะครับ ให้อะไรน้องครับปีนี้
ให้แจ็คเก็ตค่ะ
อืมหลายอย่าง
อืม
หลายชิ้นใช่ไหมครับ ให้อะไรบ้าง
ให้ให้แจ็คเก็ต
จากแม่แก้วกับพี่ณเดชน์ใช่
ใช่แล้วก็มีดอกไม้ดอกใช่ครับ
ดอกกุหลาบ
ใช่
ใช่
มีคนจับตา
ชอบไหมคะ
ชอบชอบค่ะมันมันก็มันก็แนวดีค่ะ
ที่เห็นเลือกเองทุกครั้ง
มีคนจับผิดเรื่องแหวนด้วยอะครับ
เลือกเองเลือกเองครับเลือกเองแจ็คเก็ตเลือกเอง
มีคนจับผิดเรื่องแหวน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้
แหวน ว่าแหวน ก็เอ่อเป็นสิ่งที่ที่ทุกคนถามแบบทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแหวนของหนูที่มันใส่นิ้วอื่นไม่ได้มันก็ต้องใส่นิ้วนี้แล้วแล้วที่บ้านค่ะนิ้วมือฝั่งซ้ายไม่ใช่เป็นมือที่แต่งงานค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความหมายที่แบบว่ามีคุณขนาดแบบว่าอุ๊ยเป็นแหวนแต่งงานไม่ใช่
อืม
ความหมายของดอกกุหลาบที่ณเดชน์ให้ก็มีความหมายถึงความรัก
เอ่อดอกไม้ทุกดอกไม้มันก็มันก็มีความหมายที่แตกต่างไปค่ะมันมันขึ้นอยู่กับเอ่อคนที่ให้มากกว่า
ปลื้มไหมครับ พี่เขาทำให้ขนาดนี้ครับ วันเกิด
ดีใจค่ะดีใจอยู่แล้วค่ะทุกทุกๆของขวัญมันมีมันมีความหมายอยู่แล้ว
อันนี้เราจัดหรือว่า
หนูหนูจัดเองค่ะหนูหนูแบบว่าเอ่อชวนผู้ใหญ่ชวนพี่ณเดชน์
อืม
<laughs>
ครับ
เคนะครับ
ครับตามนั้นครับ
อะฮะ
เออ
ทำไมดูเขินอะคะ?
เปล่าพี่ ไม่ได้เขินครับ
อา
อืม โอเคนะ
เออก็ ก็เป็นเหมือนโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับดอกไม้ก็เป็นตามธรรมเนียมอะเนาะหลายๆท่านก็จะอยากจะมอบให้กับเอ่อใครสักคนที่เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นว่าเอ่อต้องเป็นใครหรืออะไรก็ตามนะครับอืม
อืม
อ๋อ แล้วเสื้อแจ็กเกตล่ะครับ
ตาม
ความหมายยังไงครับ?
ไม่ใช่เก็ตนะฮะจริงๆไม่ไม่ได้มีความหมายไม่ได้คิดอะไรเลยก็แบบเอ้ยสวยดีเท่ดีน่ารักดีอะไรเงี้ยก็ก็เอ่อซื้อให้อะไร
อ๋อ
แต่ถ้าเห็นหนูใส่ก็จะรู้เลยค่ะว่าอ๋อแจ็คเก็ตอันนี้พี่ณเดชน์ซื้อให้
เงี้ย
<laughs> ทำไมมีเอกลักษณ์ยังไงครับ?
มันพิเศษยังไงคะ?
นี้เขาจะต้องได้รู้ค่ะมันมันมันแนวดีค่ะ
มันแปลกดี
อ๋อ
อืม โอเคนะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ